ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบทำให้เราไม่เคยพอใจในสิ่งที่มีในชีวิต แล้วไม่เคยพอใจในสิ่งที่คนอื่นทำให้เลยค่ะ เราจะมีความรู้สึกว่ามันต้องดีมากกว่านี้อีก ฉันทำได้ดีขึ้นกว่านี้อีก คนอื่นต้องทำให้ฉันมากขึ้นกว่านี้อีก คุณเลยแทบไม่เคยขอบคุณหรือพอใจในสิ่งที่คนน่ะหวังดีกับคุณทำดีกับคุณ เพราะคุณจะรู้สึกว่ามันไม่พอเหมือนกับชีวิตเราค่ะ เราทำดีแค่ไหนสำเร็จแค่ไหน เราก็ไม่เคยชื่นชมความสำเร็จของตัวเองเลยค่ะ ทุกคนเห็นด้วยไหมคะ แค่วันนี้เราลุกขึ้นมาเห็นคุณค่าในสิ่งที่มี เห็นคุณค่าในตัวเอง เห็นคุณค่าในคนรักในครอบครัว เห็นคุณค่าคนทุกคนเลยค่ะ ที่ทำดีกับเราแค่นี้ชีวิตเราก็มีความสุขมากขึ้นแล้ว อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น จนทำให้ตัวเองไม่เคยมีความสุข และคิดว่าชีวิตจะต้อง perfect ก่อน เป๊ะก่อน ถึงจะเรียกว่าความสุขความสำเร็จ ดังนั้นครูซ่าอยากให้ทุกคนบอกกับตัวเองว่า แค่คุณมาไกลกว่าเดิม นั่นก็เรียกว่าสำเร็จแล้วค่ะ ครูซ่าเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ